สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ทีมที่ปรึกษาการขายทีมหนึ่งค่ะ วันนี้พวกเรานะคะพาทุกคนมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทค่ะ
และวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปนะคะ ข้างบนนะคะ ไปสำรวจว่าในถ้ำนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีไกด์อาสานะคะ
ค่ะ
ที่จะนำทีมของพวกเราไป เดี๋ยวขอเชิญนะคะ พี่กรกฎนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทีมงานอีซูซุลำปางนะครับผมเป็นเจ้าที่ประจำศูนย์บริการอุทยานชาติถ้ำผาไทครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมอุทยานของเรา
ค่ะ ก็วันนี้พี่กฎนะคะ จะนำพวกเราในการเดินเข้าถ้ำนะคะ พร้อมกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปเลย เราจะใช้เวลาเดินขึ้นถ้ำประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่
เหล็กน้ำเหล็ก ระยะทาง 215 เมตร
215 เมตรนะคะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ไปกลับ1ชั่วโมง
แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับน้องกวาง
ใช่ค่ะพี่ลม โอ้โห ถือว่าเดินเร็วนะพี่ลมไม่ได้ช้านะ
ครับ
ทีแรกก็กลัวนะว่าขึ้นเขานี่จะใช้เวลานาน นี่เรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักอีกรอบนึง
ถ้ามาช่วงฤดูฝนนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะดูร่มรื่นนะครับ
ตอนนี้กวางก็เป็นคนสุดท้ายของขบวนนะคะ ให้ผู้ชายแล้วก็น้องๆขึ้นไปก่อนค่ะ แต่ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ถึงหน้าถ้ำแล้วนะ ทนอีกฮึบนึงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในถ้ำค่ะ พี่ลม ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าด้านซ้ายของเรานะคะ จะมีพระธาตุเจดีย์นะคะ ซึ่งพี่กรกฎนะคะ ได้บอกว่าตรงนี้เวลาสงกรานต์นะคะ จะมีการสรงน้ำพระธาตุด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นพระธาตุจุฬาเกตมณีศรีอุดมไพรนะคะ จะอยู่ปากทางเข้าถ้ำเลย นี่นะคะ หากว่าใครได้มาเที่ยวช่วงสงกรานต์สามารถแวะเข้ามานะคะ ที่ถ้ำผาไท แล้วก็มาสรงน้ำพระธาตุได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในถ้ำกันเลย
ข้างในเมื่อก่อนจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ วันนี้เราได้เตรียมในส่วนของธูปและดอกไม้นะครับ เพื่อมาไหว้พระพุทธรูปในถ้ำนะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนะครับ จุดข้างบนนี้นะครับเป็น Unseen ของถ้ำผาไทเรานะครับ และแล้วเราก็เจอนะครับ งูกาบหมากกำลังกินค้างคาวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ ครับจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เขาจะเรียกว่าประตูบาปนะครับ เขาบอกว่าถ้าคนไม่มีบุญจริงนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แสดงว่ายังมีบุญอยู่นะครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดครึ่งทางแล้วนะครับผมแล้วเราก็ จะเดินลุยต่อเข้าไปข้างในอีกครึ่งทางนะครับ ก็ตลอดเส้นทางภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีไฟคอยส่องแสงตลอดเส้นทางนะครับ
และแล้วตอนนี้ทีมงานเรานะครับ ก็มาถึงจุดสิ้นสุดครับของทางถ้ำนะครับ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าทรมัคคานะครับ
พระคา
ครับผม
ก็จะมีพระพุทธรูป
ครับ
ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสิ้นสุดนะครับ แต่ถ้าเดินเข้าไปข้างในก็ไม่มีอากาศแล้ว
ครับ ตลอดเส้นทางที่เดินมาผมสรุปอย่างนี้นิดนึงนะครับ ตื่นเต้นครับ มากเลย <laughs> นะฮะมีจุดให้เราดูนะครับ คิดไม่ถึงครับว่าจะมาเจอสถานที่ที่สวยขนาดนี้ครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับ ก็แวะมาเที่ยวได้ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเนาะที่เราได้มาสัมผัสนะคะ วันนี้ทีมที่ปรึกษาการขายของเราทุกคนก็ต้องขอบคุณพี่กดด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่เป็นธุระพาเราเข้าไปเยี่ยมชมเนาะแล้วก็ดูแลเราเลยสำหรับถ้ำผาไทแห่งนี้เป็นถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบแนวธรรมชาติอยากมาเที่ยวที่จังหวัดลำปางของเราก็มีนะคะ การเดินทางก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มาถึงที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตั้งแต่ทางเข้าจนถึงภายในถ้ำแล้วก็จนถึงเยี่ยมชมจนเสร็จเลย ยังไงวันนี้พวกเราทุกคนนะคะ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ